สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับผมนายติ่งแม่โจ้63วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาชมยี่เข่ง และจะมาทำการขยายพันธุ์ด้วยการตอนให้ดู โดยการใช้น้ำยาเร่งรากขั้นเทพนะครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าขั้นเทพ เพราะใช้งานได้ดีมากๆ ยี่เข่งขยายพันธุ์ที่ผมทำมี2แบบครับ คือการตัดชำและการตอน การตัดชำมีข้อดีตรงทำง่าย แต่ข้อเสียตรงที่มันติดบ้างไม่ติดบ้างนะ แต่การตอนนี่มีขั้นตอนเพิ่มขึ้นมากกว่าการชำ ข้อดีก็คือติด 100% ครับตั้งแต่ที่ผมตอนมานะครับ ยิ่งพอมาได้ตัวนี้นะ น้ำยา Amazing Gro rooting gel ก็เป็นน้ำยาเร่งรากในรูปแบบของเจล ที่ใช้แล้วได้ผลดีมากๆเลยมาบอกต่อ ผมใช้ตอนยี่เข่งปกติถ้าใช้ตัวอื่นเป็น B1 ฮอร์โมน B1 ต่างๆนี่ กว่าจะออกรากก็เป็นเดือนเลยนะครับ แต่พอใช้ตัวนี้ Amazing Gro rooting gel นี่ จะใช้เวลาเพียง 2 สัปดาห์รากก็ออกได้เยอะดังที่เห็นภาพตามต้นคลิปนะครับ ขั้นตอนแรกเราต้องแบ่งน้ำยาออกก่อนจากขวดครับ เพราะน้ำยานี่ไม่สามารถจะเอาพู่กันหรือเอาอย่างอื่น ไปจุ่มใช้งานไม่ได้ เขาต้องแบ่งออกมาใช้นะครับ ผมก็จะเทออกแบ่งใส่ฝา ขวดน้ำเล็กๆก็พอนะครับ จะตอนแค่ 2-3 กิ่งก็เทออกมาตามที่ต้องการ ใช้ไม่หมดไม่สามารถเทกลับคืนได้นะครับ เขาบอกไว้เลยเขาเตือนไว้เลยว่า จากใช้เท่าไหร่ก็เอาออกมาเท่านั้น ไม่สามารถเทกลับเข้าขวดเดิมได้ครับผมก็เทเท่านี้แหละครับ หลังจากนั้นก็จะไปเตรียมกิ่งกันที่จะตอนกันนะ ก็จะมียี่เข่งอยู่ต้นหนึ่งที่ผมเห็นว่า กิ่งของเขานี่มันจะไปแตกยอดที่พุ่มที่ลักษณะเป็นต้นสูงเกินไป ผมอยากให้เป็นพุ่มเตี้ยนะครับ ผมก็เลยจะตอนออกตรงนี้ การตอนก็เช่นเคยเราจะทำการคว้านกิ่ง โดยผมใช้อุปกรณ์คว้านกิ่งก็คือ คีมกรรไกรคว้านกิ่งครับแบบนี้ คีบแล้วก็หมุนใต้ข้อเนาะ ตรงใต้ข้อ ตรงบริเวณข้อนี่ก็จะเป็นบริเวณที่ สะสมอาหารไว้เยอะ รากก็จะออกได้ง่ายได้ไวได้ดีนะ หลังจากนั้นพอควั่นบนล่างแล้ว ความยาวเอาสักประมาณเกือบ1 นิ้วก็ได้ แล้วเราก็ลอกเปลือกออก และทำการขูดเนื้อเยื่อ ที่เป็นลื่นๆออกเป็นเนื้อเยื่อทางเดินอาหารนะครับตรงนี้ ตัดให้ขาดจากกัน ก็จะทำให้ รากออกได้นะครับเป็นการทำลายท่อที่เขาส่งอาหารถึงกัน นี่ขั้นตอนนี้สำคัญครับสำหรับการใช้เจล คือการ กรีด เป็นรอยจากบนข้อหน่อยหนึ่งนะ เอาปลายมีดจิกเข้าไปแล้วก็กรีดลงมาให้เป็นรอย อาจจะทำ2 รอย3 รอยก็ได้เพื่อรากจะออกตรงนี้ได้ไวได้ง่าย นะอันนี้ก็เป็นทริคนิดหน่อยครับ หลังจากนั้นจึงใช้เจล มาทาเลยนะครับ ทาตรงที่เรากรีดแล้วก็ทาไปตรงที่ เราคว้านด้วยเลย ทาทั่วๆเสร็จแล้วก็ทำการ ปล่อยไว้ให้เจลแห้งก่อน ให้เจลเขาซึมซับเข้าไปเนื้อไม้ก่อนแล้วค่อยมาตอนต่อ ครับจากนั้นนะครับก็จะใช้ตุ้มมะพร้าว ใส่น้ำก็เป็นขุยมะพร้าวใส่น้ำนะครับแช่น้ำแล้วก็มัดปากถุง มากรีดลงจากบนลงล่าง บีบน้ำออกด้วยครับ ให้เหลือพอหมาดๆก็พอถ้าแฉะมากรากก็ออกยากเช่นกันครับ ผมใช้ไม้จิ้มฟันเป็นตัวช่วยในการพยุงกิ่งตอนครับเราตอนกิ่งเล็กๆนี่ บางทีมันจะหักได้ง่ายเพราะเราไปทำการคว้านกิ่งแล้วมันจะอาจจะหักง่ายชนลมแรงหรืออะไรก็หักได้แล้วก็เสริมความมั่นคงของกิ่งด้วยการใช้ไม้จิ้มฟันเสริมในการตอนกิ่ง หรือถ้าไม่มีไม้จิ้มฟันก็หา ลวดเล็กๆหรือหาไม้ชิ้นเล็กๆก็ได้ครับเสริมแทนได้ ใช้เคเบิลไทรัดบนรัดล่าง2จุด เคเบิลไทนี่ผมจะชี้เป้าให้ด้วยนะครับในคำอธิบายว่าผมสั่งจากร้านไหนซึ่งก็ใช้งานได้ดีราคาถูกครับ ซึ่งร้านประจำผมจะใช้ของ Shopee นะครับ ครับประมาณ2อาทิตย์ก็จะได้รากประมาณนี้ครับแล้วก็สัก1เดือนแล้วก็ตัดไปปลูกได้ ก็ เป็นการรีวิวนะครับเป็นการ พาทำพาตอนด้วยนะของ น้ำยาเร่งราก Amazing Gro rooting gel ครับเป็นเจลเร่งรากที่ได้ผลดีมากที่ผมแนะนำวันนี้ ใครสนใจก็ไปดูในคำอธิบายใต้วิดีโอนะครับสวัสดีครับ